อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
สวัสดีค่ะอร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้นะคะแม้เราจะต้องอยู่ที่บ้านเราก็สามารถอร่อยเลิศกันได้ในสถานการณ์มหันตภัยโควิด สิบเก้า เมนูวันนี้นะคะหรีดอยากจะขอแนะนำเลยค่ะ Smith and Rabbit Cuisine ร้านเขาอยู่ประชานิเวศหนึ่งใกล้กับสน.ประชาชื่น เอาละค่ะเราก็ต้องเริ่มโทรกันละสั่งได้เลยค่ะโดยตรงที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง แปด หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ สอง ห้า ห้า เก้า สี่ ขณะที่เรารอคอยก็ขออนุญาตฝากสูตรเด็ดเคล็ดลับข้าวผัดกากหมูลองทำกันดูกากหมูเจียวแล้วใส่ข่าหอมไม่ติดแบบกลิ่นหืนของหมูมันต้องออกไปพอระดับหนึ่งข้าวต้องตั้งแต่เมื่อวานนี้น้ำพริกเผาแม่ประนอมเนี่ยก็มาคลุกกับข้าวทุกอย่างเอาลงไปปลุกตื่นปลุกตื่นยังไม่จบก็จะเอาไข่เค็มมาหั่นเต๋าแล้วไปคั่วในกระทะคั่วจนทุกเม็ดข้าวต้องกระเด้งค่ะขึ้นมาบนจานกากหมูที่ยังมีอยู่ก็โปะหน้านั่นแหละค่ะจึงจะเรียกว่าข้าวผัดกากหมูสูตรคุณหรีดอร่อยเลิศค่ะ Smith and Rabbit Cuisine มารอคอยเราอยู่แล้วตอนนี้ถึงเวลาชิมถอดแมสอย่าลืมล้างไม้ล้างมือบ่อยๆถ้ายิ่งมีผ้าเช็ดไม้เช็ดมืออันดับแรกต้มยำไข่กระตากประมาณไข่รวนรสชาติต้มยำน่ะใช่เลยแล้วก็มีไก่ด้วย อืม รสชาติแซ่บค่ะ มาถึงตัวสปาเกตตี้ผัดแหนมพริกขี้หนูโหระพาความที่เป็นแหนมเนี่ยมันก็จะออกรสชาติเปรี้ยวๆหอยลายผัดเนยก็ต้องหาหอยลายที่สะอาดสะอาดจริงๆแล้วก็อันนี้ก็ทาเนยลงไปแน่นอนเราก็ต้องตบท้ายด้วยข้าวผัดกากหมูพร้อมหมูแดดเดียวตัวกากหมูสำคัญมากพอผัดได้ที่และข้าวเนี่ยออกมาเห็นไหมเรียงเม็ดแบบเนี้ยขอรับประกันเลยว่า อร่อยเลิศค่ะ วันนี้นะคะหรีดก็ต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับ Smith and Rabbit Cuisine ให้เป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญสั่งได้ที่ร้าน Smith and Rabbit Cuisine โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง แปด หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ สอง ห้า ห้า เก้า สี่ หรือสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Food Panda Grab Line Man Gojek Robinhood ได้เลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
ท่ามกลางสถานการณ์ที่เราทุกคนต้องประหยัดเงินในกระเป๋าแบบนี้อร่อยเลิศกับคุณหรีดนะคะจึงร่วมกับ เอ ไอ เอส และร้าน Smith and Rabbit Cuisine มาขอมอบส่วนลดพิเศษ ให้กับแฟนๆช่องสามของเราค่ะ
ครับสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส ขอมอบส่วนลดค่าอาหารให้ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ สี่ เมนูที่คุณหรีดได้นำเสนอในรายการ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ รับสิทธิพิเศษง่ายๆ เพียงค้นหาชื่อร้าน Smith and Rabbit Cuisine บน My เอ ไอ เอส App กดรับสิทธิ์แล้วแจ้งรหัสรับสิทธิ์กับทางร้านค้า เพียงเท่านี้ก็ได้รับส่วนลดจากทางร้านค้าไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ